เปิ้ลเจอเห็ดปลวก น่าจะเรียกว่าเห็ดปลวกดอกใหญ่ๆอ่ะ ร้อนอบอ้าวจังเลย สงสัยฝนจะตกอีกแล้วมั้งนี่ กระดิ่งตูดเหม็น เอ้ยเหม็นแต่ขี้ ขี้โคลนขี้ตัวเองอ่ะ เนี่ยขอได้ไหมเนี่ย ขอได้ไหม เปิ้ลเจอเห็ดอีกแล้วทุกคน ในจอมปลวกเนี่ย เสียดายมากเลยเมื่อวานน่าจะเดินมาดูอ่ะ มันเน่าด้วย ปิ้งวัวชนนะมานี่ นะนะ เยอะแยะไปหมดเลย ดูมันดูมัน ดูมันเห็นหมา มันเห็นหมาไอตัวเนี้ย มึงเป็นอะไรล่ะอีผี ดูมัน ดูมันทำโอ้ไปไหนกันเนาะเยอะแยะไปหมดเลย ดูไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กนี่มันทำ มันเห็นหมา เดินกันเข้าไปเลยนะ เดินกันเข้าไป เดี๋ยวสักเที่ยงๆเดี๋ยวจะพาเข้าป่ากัน บรรยากาศก็เหมือนจะฝนตก ช่วงนี้ก็หน้าฝนพายุเข้าเนาะ ฝนตกเกือบทุกวันเลย บรรยากาศยามเช้า เลี้ยงควาย ไล่ทุ่ง ปล่อยป่า เลี้ยงตามธรรมชาติ เราไม่มีสวนเหมือนคนอื่นเขาเปิ้ลเจอเห็ดปลวก น่าจะเรียกว่าเห็ดปลวกดอกใหญ่ๆอ่ะ ที่มันชอบออกตามจอมปลวกเนี่ย รอบก่อนเปิ้ลก็มาเก็บนะเนี่ย แต่มันไม่ค่อยเยอะ เจอสองสามดอก เนี่ยเน่าแล้ว มันเน่า แล้วก็มีรอยควาย น่าจะรอยควายแหละแบบเนี้ย รอยวัวกีบมันไม่บานแบบนี้หรอก ต้องเป็นรอยควาย อันนี้น่าจะมีตัวอะไรมาขุดเอาแล้วแหละเนี่ย ขาขาวๆเนี่ย ไม่รู้ว่าคนมาขุดเอา มาแงะเอาหรือว่าสัตว์มากินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาไปโรยในจอมปลวกที่บ้านสวน เอาไปโรยทิ้งไว้ให้เป็นเชื้อ เวลาเราอยากกินก็ให้มันงอกในบ้านสวนเอา แล้วเราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ร้อนอบอ้าวจังเลย สงสัยฝนจะตกอีกแล้วมั้งนี่ ขนาดว่าแดดไม่ค่อยแรงนะเนี่ย ร้อนอบอ้าวมาก โอ้ยไม่ไหวเฮ รู้สึกว่าจะร้อนหน้าเหลือเกิน บรรยากาศ แดดไม่ค่อยมี แต่ร้อน เดี๋ยวต้องไล่เข้าป่าแล้วแหละ อย่างน้อยก็อยู่ในป่ามันก็ มันก็ต้นไม้มันเยอะ มัน มันไม่ค่อยร้อน มันเย็นนะอยู่ในป่า มันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ไปเราเข้าป่ากัน กระดิ่งตูดเหม็น เอ้ยเหม็นแต่ขี้ ขี้โคลน ขี้ตัวเองอ่ะ เนี่ยขอได้ไหมเนี่ย ขอได้ไหม ซอยจุ ลาบเนื้อควาย ขอได้ไหม ขอได้ไหมลูก ฮะ ขอได้เปล่า หรือหรือเอาตรงนี้ดีวะ ฮะ เอาตรงนี้ดีมั้งเนี่ย ตรงคอมันเนี่ย เป็นชั้นๆเลย เนี่ย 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 โอ้ย น่าจะอร่อย ฮะ ขอได้ไหม ขอเอาไปทำลาบได้ไหม เนี่ย เอ้ย มีแต่เนื้อ ฮะ ตูดมันอะตุปุเลย ตูดมันเนี่ย อีขี้เหม็น อีสกปรก ไม่รู้จักลงน้ำ อีโสโครก ร้อนอบอ้าว ว่าจะเข้าป่า ไม่ต้องเข้าแล้วแหละ วันนี้เจ้าของรู้สึกว่าเหนื่อยล้า เหมือนจะไม่สบาย โดนฝนติดต่อกันหลายวัน เหมือนจะไม่ค่อยสบายเลย วันนี้พวกเธอก็กินอยู่ตรงนี้อีกสักวันหนึ่ง รีบกินนะจ๊ะ เห็นไหมนะก้อนเมฆ มีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ฝนตกแน่นอนวันเนี้ย บรรยากาศร้อนอบอ้าวแบบเนี้ย ร้อนแปลกๆ ดูอีกุด อยากนอนขี้ตมกับเขา จะไปแย่งที่เขาน่ะนะ มันมีไอ้ตัวที่นอนอยู่นะ คือมันไปหาเรื่องเขา หาเรื่องให้เขาลุกอ่ะ แล้วก็ตัวเองก็จะได้นอนขี้โคลน เนี่ยสระก็มีเนี่ย ไม่มานอนกัน หรือเหม็นขี้ตัวเอง อะไรยังไง เปิ้ลเจอเห็ดอีกแล้วทุกคน ในจอมปลวกเนี่ย เสียดายมากเลย เมื่อวานน่าจะเดินมาดูอ่ะ มันเน่าด้วย นี่ กำลังตูมๆเลย มันเป็น เห็ดปลวกขาใหญ่อะ ที่บ้านเปิ้ลเขาเรียกว่าเห็ดปลวกขาใหญ่ ดูสิ โว้ย นี่เสียดาย เก็บไปด้วย มีอีกไหมนะ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวต้องเดินหาตามจอมปลวกแล้วแหละ มันเริ่มงอกแล้ว นี่ไง เห็นไหมเน่าหมดเลย แต่มันอาจจะออกไปเยอะ นี่นี่นี่ คนเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วจ้า นี่ไง เอออะไรอะ กิ้งกือ กิ้งกือขโมย โอ้ย โอ้ย ดูกิ้งกือแมง กิ้งกือกับแมงอะไรไม่รู้กิน อันนี้เราแย่งกิ้งกือกินนะเนี่ย ได้พอแต่ตำน้ำพริกก็เอา อันนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไหม อะไรอะ อืม ไม่น่าใช่อ่ะ ไม่เอาหรอก มีอีกไหมเอ่ย โอ้ย ต้องหาดีๆ เดี๋ยวต้องเดินหาตามจอมปลวก แถวนี้จอมปลวกเยอะ ได้พอนิดๆหน่อยๆ เอาไปตำน้ำพริก เปิ้นว่าเปิ้นเจออีกแล้วแหละ นี่ไง เริ่มงอกแล้วจ้า มันต้องมีอีก แอบอยู่ทางไหนเอ่ย เตรียมตัวนอน ตุบ อืม พื้นกระจายเลย ดินน้ำ น้ำกระจายเลย อีผีมึงหลบดิ เย็นสบาย
เออ น่าเก่ง เห็นหน้าพี่แล้วรถรถ
ว่าแล้วว่าวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะ ฝนจะตกจริงๆด้วย เห็นไหมมืด ทางนี้มันก็จะสว่างๆหน่อย ทางนี้ก็มืดแล้ว ไป กลับบ้านกัน เย็นแล้ว กลับบ้านกันจ้า ไปทุกคน ไล่ควายเข้าคอกกัน